คุณเคยนั่งอยู่ในห้องน้ำแล้วสงสัยว่าทำไมกระดาษชำระถึงต้องมีลวดลายไหม ถ้าคุณนั่งอยู่ในห้องน้ำนานพอ ผมว่าสุดท้ายคุณต้องสังเกตเห็น ลวดลายเหล่านั้นมีวัตถุประสงค์จริงๆอยู่ ลวดลายนี้ทำให้กระดาษฟูขึ้นเล็กน้อย และทำให้ดูดซับได้มากขึ้น ลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ช่วยสร้างความแตกต่างให้กับผลิตภัณฑ์ของบริษัทต่างๆในตลาด นอกจากนี้กระดาษชำระรีไซเคิลก็เป็นอีกประเด็นหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้รับความนิยมหรือขายดีในสหรัฐเท่ากับยุโรปและลาตินอเมริกา และนี่คือเรื่องราวของลวดลายบนกระดาษชำระ อ่า ใช่ หนึ่งในความลึกลับที่สุดของโลกแห่งขนม ทำไมแครกเกอร์ถึงต้องมีรูๆด้วย แครกเกอร์ทำจากแป้งที่มีน้ำ ซึ่งหมายความว่ามีส่วนผสมที่เปียกอยู่เยอะ เมื่อเทียบกับของแห้งอย่างแป้งและเกลือ ดังนั้นเมื่อเราเอาแป้งเปียกๆไปอบ มันจะปล่อยไอน้ำออกมาเมื่อได้รับความร้อน ผลลัพธ์ที่ได้คือเศษขนมปังเป็นผุยผง ซึ่งเป็นเนื้อสัมผัสที่มีช่องอากาศเล็กๆอยู่มากมาย ถ้าเราอยากได้แครกเกอร์ที่กรุบกรอบ แป้งจะต้องระบายไอน้ำที่สะสมอยู่ในนั้นออก และนั่นคือที่มาและประโยชน์ของรูบนแครกเกอร์ ถ้าไม่มีรูมันจะไม่กรอบเลยนะ เราไม่ค่อยได้สนใจดาวแบบนี้ที่อยู่บนผนังบ้านหรือโรงนาเก่าๆเท่าไหร่ แต่ก็รู้สึกคุ้นเคยกับมัน มันเรียกว่าดาวโรงนา ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ถึงมันจะไปอยู่บนปราสาทมันก็ยังเป็นดาวโรงนา ไม่มีใครแน่ใจว่ามันมีที่มาจากไหน และความหมายเดิมคืออะไร แต่มันก็กลายเป็นเรื่องธรรมดาที่ผู้คนจะใช้กันในปลายศตวรรษที่ สิบเก้า สมัยก่อนผู้คนเคยวาดรูปภาพทรงเลขาคณิตบนโรงนาของพวกเขา และแต่ละภาพก็มีความหมายบางอย่าง เชื่อกันว่าดาวดวงนี้จะนำโชคดีมาให้ บางคนตีความว่ามันเป็นการต้อนรับ และพวกเขาก็เริ่มติดมันไว้ที่บ้าน ส่วนหลายๆคนบอกแค่ว่ามันก็ดูสวยดี และมีไว้เพื่อตกแต่งเท่านั้น ผมมั่นใจว่าคุณต้องเคยสังเกตเห็นรูที่อยู่บนขาปลั๊กไฟ แต่มันใช้ทำอะไรล่ะ เมื่อหนึ่งศตวรรษก่อน เมื่อมีการออกแบบปลั๊กรุ่นแรกๆ ปลั๊กเหล่านี้จะมีขาที่เป็นรอยหยัก รอยหยักนี้จะอยู่ตรงกับรูในเต้าเสียบ เพื่อให้เสียบได้แน่นๆ และไม่หลุดออกมา ต่อมามีการเจาะรูแทนการทำหยักเพื่อจุดประสงค์เดียวกัน ปลั๊กสมัยใหม่ไม่จำเป็นต้องเจาะรูด้านใน แต่จะมีการยึดแน่นด้วยแรงเสียดสีและแรงกด รูนี้ยังคงมีประโยชน์ แต่เฉพาะในระหว่างการผลิตเท่านั้น พวกเขาจะสอดไม้เข้าไปในรูเพื่อให้มั่นคงตอนใช้พลาสติกห่อ นอกเหนือจากนี้มันไม่มีประโยชน์แล้ว มันเป็นแค่ตัวเลือก ผู้ผลิตจึงเลือกได้ว่าจะมีหรือไม่มีรู ผมกำลังขับรถอยู่เมื่อ สองสาม วันก่อน และสังเกตเห็นต้นไม้ข้างทางที่ถูกทาสีขาวที่โคนต้น ปรากฏว่ามันเป็นเรื่องปกติที่ต้องทำ คุณจะเห็นว่าต้นไม้ถูกทาสีขาวที่ส่วนล่าง เพื่อไม่ให้มันได้รับความร้อนจากแสงแดดมากเกินไป กระบวนการนี้เกิดขึ้นในฤดูหนาว และเป็นกระบวนการที่อุณหภูมิผันผวนอย่างรุนแรง และทำให้เปลือกไม้แตก ชั้นสีขาวจะทำหน้าที่เป็นสารกันแดดเข้มข้นสำหรับต้นไม้ การทาต้นไม้เป็นสีขาวนี้ยังถูกนำไปใช้ในสวนผลไม้และสวนต้นไม้ด้วย เพื่อเป็นการปกป้องต้นไม้ที่อายุยังน้อย และเพิ่มโอกาสให้มันอยู่รอดในช่วงปีแรกๆ ผมสังเกตเห็นว่าในการ์ตูนเก่าๆ ตัวละครหลายตัวจะสวมถุงมือสีขาว ผมได้ไปหาข้อมูล และพบว่าในสมัยที่หนังแอนิเมชันยังเป็นภาพขาวดำ การสวมถุงมือสีขาวให้ตัวละคร เป็นวิธีหนึ่งที่จะทำให้มือดูเด่นกว่าร่างกายสีดำ จากนั้นแอนิเมชันก็พัฒนาขึ้น แต่ถุงมือยังคงเป็นธรรมเนียมของดิสนีย์ แต่ยังมีเหตุผลอื่นอีกเช่นกัน มือของมนุษย์ทำให้ตัวละครที่เป็นสัตว์มีความเป็นมนุษย์และเข้าถึงได้มากขึ้น นอกจากนี้ถุงมือทำให้สร้างแอนิเมชันได้ง่ายกว่ามาก ทำให้การทำงานเร็วขึ้น และการที่ตัวการ์ตูนหลายตัวมี สี่ นิ้วก็มีเหตุผลเช่นกัน อย่างแรกการวาดแค่ สี่ นิ้วจะทำให้การทำงานของแอนิเมชันง่ายขึ้น แม้ว่าตัวละครที่เป็นมนุษย์จะดูสมจริงกว่า แต่สัตว์และตัวละครอื่นๆก็สามารถใช้ สี่ นิ้วได้ และผู้สร้างหนังก็ใช้ประโยชน์จากเรื่องนี้ นอกจากนี้ยังมีเหตุผลเรื่องภาพลักษณ์ด้วย วอลต์ดิสนีย์เคยบอกไว้ครั้งหนึ่งว่า ถ้าหนูชื่อดังตัวนี้มี ห้า นิ้ว มือของมันก็จะดูเหมือนกล้วยทั้งหวี ผมโตมากับการ์ตูนตอนเช้าก่อนไปโรงเรียน ผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมตัวละครผู้ใหญ่บางตัว ถึงไม่เคยเห็นหน้าเลย ผมรู้เหตุผลของเรื่องนี้ครึ่งหนึ่งแล้ว ผู้ใหญ่ไม่ใช่จุดสนใจหลักของการ์ตูน พวกเขาอยู่ในฉากสำหรับบทบาทของผู้ใหญ่ ในขณะที่ตัวละครหลักซึ่งมักจะเป็นตัวละครเด็กๆ หรือสัตว์ต่างๆ จะเป็นคนทำเรื่องสนุกๆทั้งหมด แต่ตัวละครผู้ใหญ่จะอยู่ในนั้นเสมอ เพื่อคอยดูตัวละครหลัก และช่วยเหลือพวกเขาตามสถานการณ์ จากมุมมองด้านแอนิเมชันมันประหยัดงบมากกว่า ง่ายกว่า และใช้เวลาน้อยกว่ามากสำหรับ animator ในการไม่ต้องทำใบหน้า ด้วยวิธีนี้พวกเขาจะได้ไม่ต้องทำหน้าหรือขยับริมฝีปากของตัวละครทุกตัวในเรื่อง พวกเขายังสามารถเอาเรื่องเก่าๆมาใช้ซ้ำหรือเปลี่ยนแปลงให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ หากมีการเปลี่ยนสคริปต์ในนาทีสุดท้าย ช่วยให้บริษัทประหยัดเวลาและเงินได้มาก เราเคยเห็นบ้านที่มีปล่องไฟสองอัน แต่พวกมันมีวัตถุประสงค์ที่แท้จริง หรือแค่มีไว้เพื่อความสวยงาม ปรากฏว่ามันมีประโยชน์ในสมัยก่อนจริงๆ ในบ้านเก่าๆที่อยู่ในเขตอากาศหนาวเย็น มันเป็นเรื่องปกติที่จะมีปล่องไฟหนึ่งปล่อง และมีหัวระบายควันสองหัวหรือมากกว่านั้น เป็นช่องทางระบายก๊าซออกไปข้างนอก ย้อนกลับไปสมัยก่อน บ้านไม่ได้กันอากาศเข้ามาเหมือนสมัยนี้ พวกเขาจึงต้องการแหล่งความร้อนเพิ่มเติม เพื่อให้ร่างกายอบอุ่น พวกเขามีเตาผิงและเตาเผาฟืนหลายเตา การมีปล่องควันหลายอันทำให้พวกเขาสามารถระบายก๊าซที่เกิดขึ้นได้ในคราวเดียว บ้านสมัยใหม่มีอากาศถ่ายเทและแยกจากกันมากขึ้น ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องใช้แหล่งความร้อนมากกว่าหนึ่งแหล่ง เพื่อให้ความอบอุ่นและสบาย แม้ในสภาพอากาศที่หนาวเย็น ทุกวันนี้ปล่องไฟสองปล่องจึงมีไว้เพื่อความสวยงามมากกว่า นอกจากนี้การถอดมันออกยังมีค่าใช้จ่ายสูง ถ้ามีคนอาศัยอยู่ในบ้านหลังเก่าๆ บางครั้งพวงมาลัยรถก็เหนียวเหนอะหนะ และนี่คือสาเหตุ พวงมาลัยมักจะใช้วัสดุอย่างไวนิลหรือหนัง และทั้งสองอย่างนี้ก็สะสมสิ่งตกค้างบนพื้นผิว เช่นฝุ่น คราบมันในอาหาร น้ำมัน และเหงื่อจากฝ่ามือ ถึงคุณจะไม่รู้สึกว่ามือของคุณสกปรกเมื่อจับพวงมาลัย แต่ก็จะมีบางอย่างติดอยู่เสมอ และวัสดุนั้นทำให้มันติดอยู่ เมื่อถึงจุดหนึ่ง สารตกค้างบนพื้นผิวจะสะสมมากพอ จนทำให้เรารู้สึกเหนียวมือ คุณมีวิธีแก้ปัญหาสองอย่าง ให้ใส่ถุงมือขับรถ หรือเช็ดพวงมาลัยเป็นระยะระยะ เท่านี้ก็เรียบร้อย ผมไม่รู้ว่าคุณเคยสังเกตหรือเปล่า แต่รถโรงเรียนบางคันมีหลังคาสีขาว หลังคารถมีสีขาวเพื่อให้มั่นใจว่าภายในจะเย็นสบายในวันที่อากาศร้อน ประเด็นก็คือสีเข้มโดยเฉพาะสีดำจะดูดซับแสงและความร้อน นั่นเป็นสาเหตุที่ยางมะตอยร้อนเป็นพิเศษในวันที่อากาศร้อน และเป็นเหตุผลว่าทำไมคุณรู้สึกร้อนเมื่อสวมเสื้อผ้าสีเข้มในฤดูร้อน ในทางกลับกัน สีขาวจะสะท้อนแสงและความร้อน และทุกอย่างจะเย็นลงอย่างรวดเร็ว ถ้าคุณเดินทางบ่อยๆ คุณอาจสังเกตว่าอุณหภูมิที่เท่ากันให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันในสถานที่ต่างๆ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส ในเนวาดาดูเหมือนจะทนได้อยู่ แต่ถ้าเป็น ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส ใน阿拉สกาหรือฟลอริดา มันจะเป็นคนละเรื่องเลย และปัจจัยสำคัญคือความชื้น มันคือปริมาณน้ำที่อยู่ในอากาศ เนวาดาเป็นรัฐที่มีความชื้นต่ำสุด สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และ阿拉สกามีความชื้น เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่คือกระบวนการของมันวิธีหนึ่งที่ร่างกายของคุณพยายามจะเย็นตัวลงในช่วงที่อากาศร้อน คือการทำให้เหงื่อออก เมื่อเหงื่อระเหยออกไป ความร้อนจะระเหยออกไปด้วย ในที่อากาศชื้น เหงื่อจะระเหยน้อยลง โดยจะอยู่ตามร่างกายและหยดลงมา มันไม่ได้ทำให้คุณเหงื่อแฉะเท่านั้น แต่ความร้อนจะยังคงอยู่ด้วย คุณจึงรู้สึกร้อนมากขึ้น แต่อย่าเพิ่งเหงื่อแตกนะ อยู่ในที่ร่มที่ติดแอร์ก็โอเคแล้ว โลกมันร้อน อย่าออกไปข้างนอกเลย อืม มันไม่น่าจะ work นะ